หลอดไส้หรืออินแคนเดสเซนต์ เป็นหลอดชนิดที่ใช้ไส้หลอดเป็นตัวเปล่งแสง เมื่อไส้หลอดขาดจะไม่มีแสงสว่างปรากฏออกมา หลอดชนิดนี้เป็นหลอดแก้ว ไส้หลอดที่เปล่งแสงสว่างออกมาทำด้วยทังสเตน ภายในหลอดบรรจุแก๊สไนโตรเจนและแก๊สอาร์กอนเข้าไปแทนที่หลังจากดูดอากาศจากภายในหลอดออกหมด แก๊สเฉื่อยที่บรรจุเข้าไปจะทำให้หลอดมีคุณสมบัติการใช้งานนานขึ้น โครงสร้างของหลอดอินแคนเดสเซนต์ หนึ่ง ไส้หลอด ไส้หลอดของหลอดไส้ทำด้วยทังสเตน หรือโลหะผสมระหว่างทังสเตนและออสเมียม ที่เรียกว่าออสแรม ซึ่งมีคุณสมบัติเหมาะสม คือ สามารถรีดเป็นเส้นเล็กๆ ทนแรงดึง และมีจุดหลอมเหลวสูง และผลของความร้อนไม่ทำให้ความต้านทานเปลี่ยนแปลงมากนัก จุดที่สำคัญคือ สามารถเผาให้สว่างใกล้จุดหลอมเหลวละลายได้ โดยมีการระเหิดน้อย สอง กระเปาะแก้ว กระเปาะแก้วโดยทั่วไปทำด้วยแก้วใสบาง แต่มีบางชนิดทำด้วยแก้วหนาเพื่อให้ทนความร้อนสูง เช่น หลอดภาพในเครื่องฉายต่างๆ ลักษณะภายนอกของหลอดไฟสามารถทำให้มีรูปร่างลักษณะต่างกันได้ ตามลักษณะการใช้งาน สำหรับการหลอมหลอดแก้วบาง จะมีการใช้น้ำยาเคมีหรือกรดเติมลงไปในหลอด หรืออาจเคลือบผิวด้านในของกระเปาะด้วยซิลิก้าสีขาว เพื่อให้หลอดกระจายแสงได้ดี มีการดูดซึมแสงน้อย สาม ก๊าซเฉื่อย หลังจากสูบเอาอากาศภายนอกกระเปาะแก้วออกหมดแล้ว จะบรรจุก๊าซเฉื่อย เช่น คริปตอน อาร์กอน หรือไนโตรเจน เข้าไปในกระเปาะแก้วก๊าซเหล่านี้จะไม่ทำปฏิกิริยากับไส้หลอด และความดันของก๊าซยังช่วยลดการระเหิดของไส้หลอดได้ดีอีกด้วย ซึ่งเป็นการลดเขม่าที่กระเปาะแก้วทำให้หลอดมีประสิทธิภาพสูงขึ้น นอกจากนี้ก๊าซเฉื่อยยังช่วยลดการแผ่รังสีความร้อนของไส้หลอดได้อีกด้วย ดังนั้นหลอดที่บรรจุก๊าซเฉื่อยจึงสามารถทำงานในที่อุณหภูมิสูงได้ และกำเนิดแสงสีขาวได้ดีมากกว่าหลอดสุญญากาศ สี่ ขั้วหลอด ขั้วหลอดมีหน้าที่สำคัญสองประการคือ ช่วยยึดหลอดไว้ในตัวขั้วหลอดสำหรับการต่อวงจรไฟฟ้า และทำหน้าที่กระจายไฟฟ้าไปจ่ายให้กับไส้หลอด ขั้วหลอดที่นิยมใช้มีสองลักษณะคือ ขั้วหลอดแบบเขี้ยวและขั้วหลอดแบบเกลียว การตรวจซ่อมแก้ไข หนึ่ง หลอดไม่ติด ตรวจสอบสายไฟ ปลั๊กไฟ ขันหรือหมุนหลอดไฟใหม่ให้แน่น เปลี่ยนหลอดไฟใหม่ เปลี่ยนสวิตช์ไฟใหม่ สอง หลอดไฟให้แสงสลัวไม่สม่ำเสมอ ตรวจสอบแรงดันไฟฟ้า ทำความสะอาดหลอดไฟฟ้า เปลี่ยนหลอดไฟใหม่ หลอดฟลูออเรสเซนต์ ฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดเรืองแสง เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นแสงสว่าง นิยมใช้กันมาก มีรูปร่างหลายแบบ เช่น ทรงกระบอกสั้น ทรงกระบอกยาว ครึ่งวงกลม หรือวงกลม ส่วนประกอบของหลอดฟลูออเรสเซนต์ ขั้วต่อไฟ เป็นจุดต่อวงจรไฟฟ้าของหลอดฟลูออเรสเซนต์ ไส้หลอดทำด้วยโลหะทังสเตนที่อยู่ปลายหลอดทั้งสองข้าง หลอดแก้วภายในหลอดสูบอากาศออกจนหมด แล้วใส่ไอปรอทไว้เล็กน้อย ผิวหลอดแก้วด้านในฉาบด้วยสารวาวแสงชนิดต่างๆ ซึ่งจะให้สีต่างๆกันออกไป ข้อเปรียบเทียบระหว่างหลอดไฟฟ้ากับหลอดฟลูออเรสเซนต์ ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าเท่ากัน หลอดไฟฟ้าสว่างน้อยกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์เมื่อมีจำนวนวัตต์เท่ากัน หลอดไฟฟ้ามีอายุการใช้งานสั้นกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ ขณะใช้งานอุณหภูมิของหลอดไฟฟ้าสูงกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดไฟฟ้าเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งน้อยกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ เพราะหลอดฟลูออเรสเซนต์ต้องต่อวงจรเข้ากับแบลลาสต์และสตาร์เตอร์เสมอ การตรวจซ่อมและแก้ไข หนึ่ง เปิดสวิตช์แล้วหลอดไฟไม่ติด เปลี่ยนสวิตช์ใหม่ เปิดหลอดใหม่ ตรวจเช็คสายไฟและวงจร เปลี่ยนสตาร์เตอร์ใหม่ สอง หลอดติดสว่างแล้วดับ เปลี่ยนสตาร์เตอร์ เปลี่ยนบัลลาสต์และใช้ให้เหมาะสมกับหลอด เปลี่ยนสวิตช์ สาม หลอดไฟให้แสงสลัวไม่สม่ำเสมอ ทำความสะอาดหลอดไฟเช็ดฝุ่นละอองคราบสกปรกออก ตรวจสอบแรงดันไฟฟ้า หลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี เป็นสารกึ่งตัวนำชนิดหนึ่งที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน จะปล่อยแสงสว่างออกมาทันที น้ำหนักเบา แสงสว่างที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนภายในสารกึ่งตัวนำ ปัจจุบันได้มีการนำหลอด แอล อี ดี มาใช้ประโยชน์กันอย่างแพร่หลายมากขึ้น เช่น ในเครื่องคิดเลข เครื่องพิมพ์ ไฟสัญญาณจราจร ไฟท้ายรถ ป้ายสัญญาณ ป้ายโฆษณา ไฟฉาย จอวีดิทัศน์ขนาดใหญ่ และหลอดไฟประดับตกแต่งภายใน ข้อดีของหลอด แอล อี ดี อายุการใช้งานที่ยาวนาน หลอด แอล อี ดี มีอายุการใช้งานที่ยาวนานถึง หนึ่งแสน ชั่วโมง หรือประมาณ สิบเอ็ด ปี เมื่อเทียบกับหลอดไส้ทั่วๆไป ซึ่งมีอายุการใช้งานที่ราวๆ หนึ่งพัน ชั่วโมงเท่านั้น สีสันจัดจ้าน หลอด แอล อี ดี ให้สีสันจัดจ้านมากกว่าหลอดไส้ ประหยัดพลังงาน หลอด แอล อี ดี ใช้พลังงานน้อยกว่าหลอดไส้ทั่วไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลอด แอล อี ดี ไม่มีส่วนประกอบของสารปรอท ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ข้อจำกัดของหลอด แอล อี ดี ราคาหลอด แอล อี ดี ยังแพงกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอดไส้อยู่พอสมควร